ทักทายสบายดี SanMinifarm สวัสดีครับ พบพ้อกันอีกแล้วครับนะ บรรยากาศเลี้ยงงัวคือเก่า อยู่ป่าอยู่ดงคือเก่านะครับนะ มื้อนี้มาท่ากกแคนครับเนาะ มาสองข้อกับแม่ติ๊ก ลงไปลองของพ่อเป็นไส้ไป เอาไส้แม่สาวไปได้พักหนึ่งแล้วครับนะ เอาขึ้นมาครับเนาะ มาแล้วกินน้ำมูลเรียบร้อยนะ ขึ้นมา น้ำมูล ฝั่งมูลอยู่ตรงต้นยูคาหลายๆ ครับ ลงไปนะครับ ฝั่งท่าน้ำกินประจำเนาะ แต่ปีนี้เฒ่าพ่อไส้เพิ่นมาเฮ็ดนานะ เฮ็ดแปลงหนึ่งด้านล่างเลยครับเนาะ ตะกร้าล่างเพิ่นหว่านข้าว ตัวนี้ก็แปลงบนครับ อุ้ย มดคันอีกแล้วครับ นั่งดนบ่ได้ครับ อุ้ย ตายครับ มดคันครับ มดคัน นั่งลงปุ๊บแม่นปั๊บเลยครับนะ ถอยก่อนนิดหน่อย บันไดเราที่นั่งได้ หาบ่นั่งก่อนครับ มายืนก่อน นี่ครับ ท่อน้ำแปลงมานี่ เอามานี่ ยับมาพี้เลยซั่น ยับมาพี้เลยก็ได้ซั่นนะ คือมาหางัวแล้วบัดนี้ ยับมาพี้เลย มดคันซั่นเด้ หลบแดดได้บ่ เออ พี่ คือเก่า มดคันหลายคือเก่า นี่ครับ มันเฮ็ดนาอยู่นี่ แปลงหนึ่ง นาปัง นาปี นาปัง นาท่ามครับ เอาถอยมาไกล งัวขึ้นมาแล้ว ย่างยกกล้องยกไปยกมานี่แหละ นี่ท่าลงครับพี่ มาเส้นนี้ครับนี่ เส้นไปปากนอกเฮา เส้นตั้งแต่สะพานมูลลงมาเลี้ยวซ้ายตรงมาเลยครับนะ จากสะพานมูลเลี้ยวซ้ายแรกนะครับนะ ตรงมานี่เลยเป็นเส้นทางมาเลยครับนี่จนสุด ทางสุดคือทางปากนอกนะครับนะ บริเวณที่อยู่นี่น่าจะเรียกว่าท่ากกแคนครับนะ ท่านี่แหละ อาจจะเป็นท่านี่ครับ นี่ท่าด้านหน้านี่ ท่าที่งัวลงมากินน้ำนี่แหละ น่าจะเป็นท่ากกแคนนะ ท่าน้ำ แต่ละท่านี่จะมีชื่อนะครับนะ สมัยเก่า เป็นสมัยเก่า น่าจะมีกกแคน กกหยังหลาย เป็นท่ากกแคนนะครับเนาะ ถ้าเป็นท่าที่กินประจำก็ท่ากกหว้าใหญ่ ท่าวังใหญ่ครับ ก็คือตรงที่ก่อนหน้านี้ที่ตอนก่อนมาเลี้ยง SanMinifarm ไหลลงครับ ตรงข้ามกับท่ากกซี่ครับนะ ฝั่งโรงน้ำ ฝั่งเครื่องสูบน้ำครับนะ เป็นซุมื้อเป็นท่าอุปราช ชื่อมัน ท่าแข่งเรือนะ มีเป็นบุญบั้งไฟนะ แข่งเรือปกติ ย้ายมาเป็นลานบั้งไฟแล้วครับเนาะ สำหรับเป็นพื้นที่ของหมู่ 6 นี่ก็จะไปนี่ต่อครับนะ ไปสุดครับ สุดเขตของพ่อไหวครับนะ ไปเลี้ยงพุ้นละ มีที่เลี้ยงส่ำนั้นครับนะ มีจักตะกร้า สองสามตะกร้าอยู่นั่น ตะกร้าใหญ่ๆ นะ อาจจะเป็นสามหล่อง สองหล่องครับนะ แต่ว่าคันนับเป็นตะกร้าเป็นตานี่สิหลายอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดตานะครับนะ แม่นบ่ นับใหม่ เพิ่นกั้นใหม่ครับนะ สองข้างบน สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับนะ เจ็ดตา แปดตาพุ้นละเนาะ เพิ่นกั้นใหม่ มาอีก แบ่งอีกสอง จะให้ไปด้านนู้นแล้วครับ ด้านขวาพุ้นละ ลัดทางเข้านี่ไว้ก่อน แม่ติ๊กกำลังขึ้นมานะครับ แม่ติ๊กคุมท้ายนะครับนะ SanMinifarm เร็วกว่า มาลัดทางหน้าไว้แล้วกันนะ มีความเร็ว มาหาเขา มาหาเขา เดี๋ยวถือเก้าอี้แล้ว นั่งบ่พอคาวเลย เก้าอี้สนามเฮาขาด ขึ้น เอ้ย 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 นี่ ช่วงนี้พ่อทรายก็สินะ หว่านข้าวหว่านน้ำนะ บ่ค่อยได้มาง่ายดอก เป็นแม่ติ๊กไปก่อนช่วงนี้ ไปพุ้น เอ้ย ไป ไปพุ้นเลย คัน คัน มดคัน ทางซ้ายก็คัน มีแต่มดคัน ไปยัง มายืนแอคชั่นหยังอยู่นี่ อยากได้หยัง อยากได้แส้ คือจั่งใด ยังทำไม ไป ไป ยืนฟังคนเว้านี่แหละ โอ้ ทาลูก ลูกเพิ่นบ่ขึ้นมาครับ อันนั้นดัง ไป ไป ไปเลย เอ้ย อากาศอบอ้าวครับ อบอ้าวเห็ดออกครับนะ แต่ฟ้าลายเมื่อวาน มื้อนี้บ่ลายเลยมื้อนี้ เฮ้ย มันสิบ่ดื้อบ่หาวปานใดติ ได้กินมีแฮงท้องแน่แล้ว ยัง อยากแวะข้างทางครับ ย่างอย่างเดียว ปกติเนี่ยแวะข้างทางครับ ไป เฮ้ย ย่านเขาก็บ่ฟ้าวไปซะนี่ เอ้ย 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 เฮ้ย ใส่ต้องไปดักหมู่หน้าซะแล้วครับนะ ความเร็ว มักแวะกันนะ ไป ไป เอ้ย เอ้ย เอา ไปดู เอ้ย แม่ใหญ่ๆ ปล่อยไปแล้วนะ นี่จะเป็นลำปีหลายๆ ครับ แม่เขาวงตัวใหญ่ๆ ครับนะ แม่คอกไปแล้วครับนะ ปล่อยไปสองครับนะ เข้าแดงๆ ตัวหนึ่งครับนะ จะเหลือ 10 นะครับ ของแม่พันธุ์เหลือ ของแม่ติ๊ก ลงสาวไปแม่พันธุ์นะ ไป ไป อ่ะ ย่างก่อนก็ได้นะ เอ้ย ย่างช้าข่อยไปก่อน หมู่นั้นเร็ว โอ้ ไป ไป เอา ไปดู เอา เอ้ย หลบเทื่อละหน่อยละหน่อย ไป มีรถมัน รถมอเตอร์ไซค์หาเห็ด เอ้ย ซ้าย ซ้าย ฮู้จักซ้ายบ่ ฮู้จักซ้าย พาไปเรียนใหม่ หมานบ่เดี๋ยวนี้ โอ้ย บ่ได้ลงไปส่องจักเทื่อเนาะ แต่เสียดายแท้วะ เอ้ย เรา โอ้ย เบิ่งเห็ดกันครับ โอ้ เห็ดอีหลีเดี๋ยวนี้ แม่กันนะ เอาเงาได้ เงากระโดนบ่ เอ้ย เงาเดียวพูดตายเลย ไอ้ยัง เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย ลงไปยังมัน อุ้ย ขึ้น เฮ้ย เฮ้ย ขึ้น เฮ้ย เฮ้ย ไป ไป เฮ้ย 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 ปล่อยเห็ดลืมงัวเลย <laughs> ไป ไป ไปเด้อ ไป ไป เฮ้ย เป็นสายสะพายใหม่ครับ แม่แดง ข้างอันเก่ามันกิ่วครับ อันเก่ามันเป็นแตกครับ มันก็บ่ขาดนะครับ แต่มันประมาณว่าเป็นขนครับนะ เพิ่นถูใหม่ดู มันขน นี่ดอกพอดีพอดีเลย เฮ็ดจั่งใดคือให้เขาเอาไปจกล้วงคองูเขียวแท้ เจหลี พี่บักเจ้ายังวะ เฮ็ดอี ก็ยังว่าเฮ็ด ฮะ
ไอ้แข้ง
เออ เฮ็ดอีหลียังวะ
เฮ็ดอีหลีเลย
เออ
เฮ็ดอีหลี
บอกว่าเฮ็ดอีหลี เฮ็ดอีหลีอยู่กี้ เจ๊แนมหน้าเลยวะ โอ้ย เฮ็ดอีหลีเด้ คือจักเปลี่ยนคนไล่ คือมื้อเช้าไล่มาเอง ติ เห็นแต่งัวบ่เห็นคนหวะ เห็นแต่ยายขี่รถมา มาก่อนจั่งใด๋บ่ไปหาเห็ดเว้ย บ่ออก มันเหลือตัวนั้น ข้อยว่าสิส่องหลายเทื่อ ข้อยบ่ได้ส่องจักเทื่อ ข้อยเลยบ่หมานซ้ำ
เลยบ่หมานเลย
เออ โอ้ย เสียดายเด้ ข้อยว่าสิมาส่องอยู่
ข้อยยังคนมักส่องอยู่
เออ ขึ้นมาหยังอีกบาดนี่
ขึ้นมาหยังวะนี่ เห็นหมู่เขายังได้ยังสิขึ้นมาแล้วนี่ มันถืกแท้เลย มันลงไปอยู่พุ่นแล้ว มันขึ้นมาอีกนี่
เฮ้ย ขึ้นมาอีก ค้อนนำมันทำไม ค้อนอยู่ไสค้อน เอ้ย จอบแต่สิเมือจั่งใด มาจั่งใดบ่ได้เห็ด เอ้ย
แค่นี้ไปสิเมือ
คือจั่งได้ยินเสียงรถไถนา คือจั่งใด ว่าแต่มาสูบน้ำบ่แม่น โอ้ อะไรอยู่ใกล้ อันอยู่นี่บ่แม่นร้อยเอ็ดบ่ ติ คือสิแม่น ว่าอะไรอยู่ร้อยเอ็ดว่าซั่น
อันนี้สุรินทร์เลย
โอ้ แม่นอยู่ดอก คันบ่อยู่สุรินทร์ครับเนาะ วางซั่น เอา วางซั่น เอา มื้อนี้ โอ้ ได้มาเลี้ยง บ่ได้พักครับ บ่ได้สูบน้ำแล้วนะ คนเวียกคนงาน ไอ้มันคนหมานเฮามื้อนี้บ่หมานคัก
อยู่สุรินทร์เลย บ่ได้อยู่ร้อยเอ็ดเลย
ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมครับผมครับ สวัสดีครับ